นี่สวัสดีค่ะทุกคน พบกับน้องนิวอีกแล้ว วันที่สองของการมาเที่ยวหัวหินค่ะ วันนี้เราจะพากันไปเที่ยวคาเฟ่ใช่ไหมคะ
คาเฟ่
โอเค ไปเที่ยวคาเฟ่สวยๆใช่ไหม
ใช่
แล้วเราจะไปไหนอีก
ไปทะเล
ไปทะเลอ
เออไปทะเล
ีก เออเราไปไหนอีกนะคะ
ไปจีบุรี
โอ้ปลาจีนปลาจีนบุรี
ไปดีเวอร์
ไปทำไมลูก
อันนี้อยู่ประจวบลูก
ทำไมไปไกล ทำไมไปไกลจัง หลังจากไปทะเลมาแล้วเราก็มาเล่นน้ำที่สระว่ายน้ำใช่ไหมคะ
ใช่
ที่ไหนนะสระว่ายน้ำอยู่ไหนนะ
อยู่ที่บ้าน
ที่พักของเราใช่ไหมคะ
ใช่
เอ้ยน้องนิวเล่นสนุกไหมคะเมื่อคืนอ่ะ
สนุก
สนุกน้องนิวได้เล่นอะไรบ้างคะ
ใจใจเธอไปตัดห่วงยางสีห่วงยาง
โอ้โหมีมีทั้งเป็ดมีทั้งห่วงยางด้วย ห่วงยางเป็นยังไงคะ เป็นเหมือนไข่ใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้โห แล้วมีสไลเดอร์แบบไหนบ้าง น้องนิวเล่นด้วยใช่ไหม สไลเดอร์สนุกไหมคะ
สนุก
สนุกแล้วน้องนิวเล่นกับใครคะสไลเดอร์อะ
ไม่จับแบบว่าจับแบบแบบ
ว้าว เล่นกับป๊าป๊าเล่นกับแม่แป้ง
ดูดู
หลังจากเรากินข้าวเสร็จ ตื่นนอนแต่งตัวมากินข้าวแล้วเราจะไปคาเฟ่กันต่อจ้า นี่ใกล้ถึงแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเจอกันที่คาเฟ่นะคะทุกคน
จ้า
บ๊ายบายค่ะ
เจ็บเจ็บตังรักใหญ่นี่น้องนี่นะบ๊ายบาย
อะไรต่างๆนะสวัสดีจ้า
นี่หนูว่าจะเช่าชุดใส่
เกาหลีนะ
เฮาฮอดเฮาฮอดห้านคาเฟ่แล้วทุกคน นี่ยังเขาอ่านนี่ Memory House
Memory House
Memory House ถึงแล้วจ้า นี่มีสุดให้เซาโอ้สองร้อยกว่าบาท
โอ้เอามาม่าใส่ชุดนี้
หนึ่งท่านอ๋อ ขอใส่หน่อยได้ไหม เอาไหมโอ้ยเขามีสุดให้เซาเนี่ยเซาเช่าชุดชุดฮันบก
หนึ่งสอง
หนึ่งชุดหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าต่อหนึ่งชั่วโมงสำหรับหนึ่งท่านสองชุดสองร้อยเก้าเก้าหนึ่งชั่วโมงทับ
หนึ่งชุดร้อยเก้าสิบเก้า
สำหรับสองท่าน พูดก็ไม่ถูกไปแล้วมันวับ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 เนี่ย
เอาไปแลก
อืม
ชุดฮันบก ชุดฮันบก
นี่ เฮามาซื้อตั๋วก่อนเนาะ ค่าตั๋วนี่ก็มีห้าสิบบาทเนาะ นี่ เขาเจ้าก็สิมี
เจ้าเก่าจังกรุง
คันห่มให้นำเนาะ นี่ รอซื้อตั๋วกันก่อนทุกคน แล้วเราเอาไปเบิ่งกันข้างใน ว่ามีหยังแด่นี่
ไม่ได้
ซื้อเสร็จแล้ว
ไม่ได้
ไป ใส่เบิ่งเนี่ย
ได้บัตรมาเลย
นี่ได้ตั๋วมาแล้วคนละห้าสิบบาทห้าสิบบาททุกคน
โอ้โหบรรยากาศด
นี่ ห้าสิบบาทนี้ไม่จำกัดเวลาใช่ไหม
ี บรรยากาศ
เราอยู่ได้
ไปเดินดูชมวิวก่อน
ใช่ นี่โอ้ น้องนิวสวยจังเลย นี่ งามแฮง
เอาบัตรมาจะไปซื้อ
อ่า
เดินนู้นนู้นนู้นสวนอยู่นู่นนู้น
วิวก็ดี ว้าว โอ้มีมุมถ่ายรูปนะฮักนะฮักหลายแฮง ทุกคน
น้องเมียไปนั่งไหนริมน้ำเลย
Memory House
เดี๋ยวสั่ง ของกินมาให้
เนี่ย Coffee โอ้นี่ มีบอนนางให้แบบนี้
หนึ่งกาแฟ
อุ้ยตะมุตะมิค่ะ <laughs> อุ้ยตะมุตะมิเหลือเกิน โอ้นี่ อย่างคืองามแท้นะหักแท้ทุกคน ว้าว ไหนไหนไหนคนนั้นเข้าบ้านไปแล้วเอ้ยเอ้ยอุ้ยใครเนี่ยฮัลโหล สวัสดีค่ะหนูน้อย
ไหนถ่ายรูปก่อน
อ่าถ่ายรูปก่อนอากี้ถ่ายรูปก่อน
มองกล้องมองกล้องมองกล้อง
อ้า ว ดูบรรยากาศดีค่ะทุกคน
ไปไปเดิน
<laughs> นี่ เฮีย เอาอันนี้ไปปลูกดีแล้วเดี๋ยวมันขยายเอง
อุ้ยม้าหมุนใช่ไหม
ว้าวโอ้ยมีม้าหมุนด้วย มีม้าหมุนน้ำ
นี่ ไม่มีของเองอ่ะมาน้ำถือไว้
โอ้มีสิ่งสะอาดนำทุกคน พระเจ้าตกแต่งวิวเขาคัก วิวดีแฮง ขนาดฮ้อนเลยเนี่ย ตอนนี้จักโมงว่ะ สิบเอ็ดโมง บักงามๆนี่เขาก็มาหาจุดนั่งเนาะทุกคนเนาะ จุดนั่งแล้วก็มัน แล้วค่อยมา ค่อยมาถ่ายรูปกันเนาะถ่ายรูปงามๆมีม้าหมุนให้เด็กน้อยนั่งนำได้เนี่ย คนเขาเจ้ามาถ่ายรูปคนบ่หลายปานใดพอดี วิวค่ะ เนี่ย โอ้ยงามแฮงอุ้ยกระโปรงเปิด กระโปรงเปิดแล้วไปเช่าชุดมาถ่ายรูปกันไหมเนี่ย นี่ทางในนี่ก็สิเป็นเจนนี่เนาะ เป็นบนนาง อ่าให้กินน้ำกินหยังค่ะ จิบน้ำ ได้ที่นอนแล้ว นี่
อ่าเออห้องแอร์อยู่นู่นนะ
เอาเอาเอาแอร์แบบธรรมชาติดี อันนี้เป็นห้องที่บ่มีแอร์เนาะ มันเป็นตึก เป็น เป็นอิหยังก็เขาว่า บ่ช่างสิว่า นี่ อันนี้จะเป็นห้องแอร์ ผู้ใดที่อยากอยู่ในแอร์ก็มานี่เนาะ
รู้สั่งสั่ง
โอ้
หนึ่งเครื่องดื่มต่อหนึ่งอันเองขอแค่เป็นส่วนลด
จ้าอย่าเพิ่งค่ะลูก เดี๋ยวแม่แป้งพับไป อืม
นี่ไงเปิดเปิดเปิดให้น้องนิวนั่งมาหมุนอีกใบหนึ่ง
รอบๆ
เดี๋ยวบอกเขาดีกว่า
อืม นี่จะเป็นรูปเขาเจ้าถ่ายหยังมั้ง ก็บันทึกไว้อยู่นี่เนาะ โอ้ โอเค โอเค โอเคเลย นี่ ตอนนี้เขาก็มาพาน้องนิวมานั่งม้าหมุนทุกคน เออ แต่ว่ามันหมุนบ่ได้มั้ง
ขออุ้มไม่หน่อย
มาแม่แป้งอุ้มให้
ขี่ม้าเลย
ว้าว มาถ่ายรูปให้นะลูก
ยิ้มก่อน ยิ้มหวานหวาน
นี่ มันบ่ได้กว้างหลายปานใดแต่ว่าบรรยากาศวิวคักแฮงเนี่ย อันนี้เราขึ้นมาตรงม้าหมุนเนาะ แต่ลมพัดเย็นดีแฮงทุกคน วิวดีดี เนี่ย โอ้ มีเส้นทางไปทางนั้นแด่ ไกลๆเนี่ย บ่เห็นเนาะ อืม หน่อยสิ สนุก สนุกหรือเปล่า บ๊ายบาย ตอนนี้เขาก็ซื้อตั๋วเนาะ ขี่ม้าหมุนนี่ก็คนละห้าสิบบาท นี่ ยิ้มให้หน่อย สนุกไหมคะ สนุกค่ะ โอ้อาม่าแอบไปนั่งแล้ว นี่ไปนั่งตรงนั้นแล้วนั่น ว้าว ใช่ เขาเก็บตังค์ ลืม <laughs> สั่งเอียงมา อันนี้เราเรา
โอ้สั่งจริง
เราต้องซื้อใหม่จ่ายตังค์ใหม่หรือว่ายังไง
ใช่จ่ายตังค์เพิ่ม
เพิ่มเท่าไหร่
ห้าร้อยกว่าบาท
อ๋อ <laughs> นี่ สั่งอันนี้เครื่องดื่มเนาะ ก็เป็นห้าร้อยกว่าบาท โอ้ เขาลบออกเหรอ ลบสามร้อยออกใช่ไหมสามร้อย
ใช่ไม่งั้นก็จะประมาณเจ็ดแปดร้อย
อืม วิวคักแฮง
แปดร้อย
สวยงามแฮงทุกคน
ไปกินนมได้
โอ้ ฮ้อน ความฮ้อนบ่ให้ว่าทุกคนเพราะว่าเขามาตอน
อันนี้อันนี้ทัวร์จีนลงไปแล้วเหรอ
ตัวคนไทยเนี่ยแหละ เดี๋ยวโค้งจังเลย
ตอนตะกี้เขาก็ไปอยู่สวนเออคาเฟ่คาเฟ่อหย่างแล้ววะ
ครับ
Memory
Memory House แล้ว
House เนาะ อยู่หันก็ไปเที่ยวนั่นมีสวนดอกไม้งามๆนะทุกคนเนาะ
แล้วก็มีอ่างเก็บน้ำเขาเต่า
ฮ้อนแฮง อืมตอนนี้เขามา
อันนี้มาหัวหินซาฟารีแล้วมาดูเสือ
ไม่ตะกี้มันมีอ่างเก็บน้ำด้วยใช่ไหม
ใช่
อ๋อไม่เอออันนั้นเป็นอ่างเก็บน้ำใช่ไหม
ใช่อ่างเก็บน้ำเขา
อ๋อมีอ่างเก็บน้ำเขาเต่า
ใช่
อืมงามแฮงทุกคนได้มาแล้วก็อย่าลืมมาเที่ยวกันเนาะ
ออกไปออกไป ออกไป
ตอนนี้หลังจากนั้นเราก็ออกมาจากหันมาก็ไปเที่ยว
ออกไป ออกออกออก
ต่อ
ออก
ที่เอียงก่อนเนี่ย
ออกออกไปอี
หัวหินซาฟารี
หัวหินซาฟารี
ซาฟารี
ว้า
ว่าแต่น้องนิวตัวเองก็พูดไม่ชัด
ไม่คือคนละภาษามันก็แบบนี้แหละ
เออเออเออ
พูดพูดใหม่สิหัวหินอะไรนะ
หัวหินซาฟารี
หัวหินซาฟารี
แม่แม่อยากดูดิ
เออเออแม่แม่งเป็นอะไร ไหนดูอะไรคะ โอ้
อันนี้บ้านล้าง
น้องนิวเห็นอะไรด้วยสับปะรด
สับปะรด
โอเค
โอ้ยมีแต่ภูเขา
โอ้นี่มีแต่ภูเขาเรามากำลังขึ้นไปแล้วมันเป็นเป็นอะไรสวนสัตว์ใช่ไหม
สัตว์สัตว์
อ๋อจะเป็นสวนสัตว์นะทุกคนเนาะมันจะเป็นจะใจ
นี่แล้วก็จะอยู่ในป่า
พากันไปเนี่ย
สู้
ว้าวกำลังขึ้นไปแล้วโอ้โห สู้เลยสู้สุดใจคนดี ลิงมันร้องยังไง
โอ้เขาปลูกแต่สับปะรดกันจริงๆเลย
โอ้ หมาป่า
ใช่
หมาป่ายังไง
ฮู้ฮู้ฮู้
สุนัข
ฮู้ฮู้
โอ้โหเก่งมากเลยนี
นี่
มันใช่สับปะรดหรือเปล่าวะ
่